เอาแห้งเลยเนี่ย
เอาไปนู้นตรงนี้
อันนี้เราจะไปจ่ายหมดบ้านไหนครับ
มันทั้งตำบล ทั้ง
ท่อนี่ท่านตัดทิ้งได้เลยเพราะว่ามันจะต้องไปเพิ่มแรง
โอ้ยผมไม่เข้าใจแล้วก็เดี๋ยวผมจะไป
เมตรต่อชั่วโมง 35 เมตร
พื้นที่ นี่ตั้งแต่ยางเนี้ย
อ๋อมันเป็นโครงการ
แต่ว่าไอ้พื้นที่ทุ่งเลี้ยงสัตว์
แต่พื้นที่แถว
ใช่สระตรงนี้วางแพเต็มหมดเลยท่าน เต็มสระเลย รื้อเลยครับ เนาะแล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์อีก32แผงอยู่ในน้ำนะครับเท่ากับ30คูณ30อยู่ในน้ำเพราะว่าถ้าหนองแคบเนี่ย ที่มันตั้งไม่ได้
มีบาดาลกัน
มี2ระบบ
มีสองระบบ
ดินแล้วก็บาดาล
ระบบหนึ่งบาดาลแต่ว่าให้ที่โลกเดี๋ยวพอที่ไปบาดาลเนี่ยไอ้เดี๋ยวเราจะยิงรั้วไอ้ใต้บาดาลเนี้ยตรงเนี้ยมันจะมีน้ำอยู่ไม่มี
ทางเหนือทำฝ่ายนี้ไม่ได้เลยถ้าประชาชนครับ เวลาน้ำบากครับ
เดี๋
ยวก็ให้ช่างมาจับ GPS ตรงนี้นะครับ ที่โรงเรียนได้ เพราะว่าสพทขอที่ราบพัสดุจากโรงเรียนไว้เรียบร้อยแล้วโรงเรียนขอที่ราบพัสดุเรียบร้อยแล้วใช่ครับและทีนี้เนี่ยเราขออนุญาต จากโรงเรียนทีแรกเลยเนี่ยโรงเรียนจะยุ่งยาก
ต้องในชาวบ้านนี่ก็ได้เสียค่าน้ำทุกลงครับเพราะว่าค่าใช้
ที่สำคัญที่สุดที่ท่านจะต้องออกแบบก็คือผังแนวท่อ นะครับผังแนวท่อเส้นสีน้ำเงิน4นิ้วไปทางไหนเส้นสีแดง2นิ้วไปทางไหนเนี่ย3นิ้วไปทางไหนนะครับอันนี้ต้องระบุผังแนวท่อชัดเจนประตูปิดเปิดน้ำนะครับท่อรัดท่อแยกนะครับ ระบุชัดเจนนะครับแต่สิ่งที่อบตจะต้องจัดเตรียมไว้นะครับก็คือ1แผนพัฒนาท้องถิ่นนะครับท่านใส่3ปีเลย68 69 70ไปปรับแผนได้เลยนะครับถ้ามีแผนแล้วก็ไม่มีปัญหา2ประชาคมหมู่บ้านหมู่6นะครับผมท่อประชาคมท่านเก็บไว้ตัว2ตัวนี้ไม่ต้องแนบในระบบไทยวัฒแพนนะครับ ให้ท่านเก็บไว้ที่อบตจะใช้ก็ต่อเมื่อองค์การอนุมัติมาแล้วนะครับ ส่วนเอกสารทำเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวไหนที่ ท่านทำเสร็จเรียบร้อยส่งเข้ามาในกลุ่มให้ทีมงานช่วยตรวจให้ นะครับถ้าทีมงานบอกว่าโอเคแล้วท่านก็สแกนไฟล์ PDF เก็บไว้ นะครับเอกสารทุกตัวจะต้องรอลงระบบไทยวัฒแพนเท่านั้น